เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นเรียนอยู่ที่อ่าที่เมืองนนท์ตอนนั้นเรียนอยู่ มัธยมมัธยมยังผูกคอซองอยู่ก็ไปโรงเรียนไปอย่างนี้ก็ไปเจอเพื่อนๆ เจอเพื่อนๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขามีร้านขายโลงศพ บ้านเขาแต่ว่าโลงศพสมัยก่อนน่ะมันจะไม่เป็นแบบหรูหราหมาเห่ามันจะเป็นแบบทึบๆเป็นทึมๆคือบรรยากาศน่ากลัวมากบ้านเขาอ่ะคือเรานั่งรถผ่านนี้เราก็กลัวแล้วอ่ะแต่เราก็ไม่คิดว่าเราอ่ะจะจะแวะไปบ้านเขาคือเราแค่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็ขับทางเดียวกันก็นั่งรถมาด้วยกัน มีมีอยู่วันหนึ่งไม่รู้ได้ยังไงเพื่อนชวนบอกว่าโอเคลงมาบ้านเราหน่อยสิแบบว่าเออมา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 บ้านเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเพราะว่าเป็นทางผ่านที่จะที่จะไปบ้านอยู่แล้วทางผ่านกลับจากโรงเรียน เราก็เออโอเคคบกันมานานแล้วอ้าวลองแวะบ้านเขาหน่อยก็ไปแวะบ้านเขาเราก็กลัวนะเพราะว่าโรงในในร้านเขามันเป็นเหมือนตึกคูหาเก่าๆแล้วก็โรงน่ะมันก็เรียงรายเต็มไปหมดเลยแล้วเราเป็นเด็กกันเราก็เริ่มหลอนแล้วก็เป็นเหมือนกับโรงจำปาของคนจีนที่ใช้สำหรับ ฝังอ่ะที่มันเป็นเหมือนดอกเหมือนดอกไม้เป็นเป็นเป็นบานๆหัวท้ายอ่ะมันไม่ใช่โรงสี่เหลี่ยมแบบแบบแบบของคนไทยใช่ไหมเราก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เดินผ่านไปเราเป็นเด็กเนาะเราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็เออเราก็กลับมาพอเสร็จแล้วเดินเรียบร้อยคุยเจอพ่อแม่เขาเราก็ขึ้นรถกลับบ้าน ก็กลับมาแต่มีความรู้สึกว่าตอนนั้นฟิลรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนตาม ตามมาแต่เราไม่รู้ว่าคือใครนี่เล่าอยู่ก็ยังหลอนอยู่เลยก็มีความรู้สึกว่าตามมาแต่แบบมันมันไม่สบายเนื้อสบายตัวเหมือนที่เราเคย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 อยู่เรารู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วมันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็ทานข้าวกับกับพี่กับน้องอะไรกับพี่กับน้องเรียบร้อยก็ตอนกลางคืนก็เข้านอนก็เข้านอนพอเข้าไป เนี่ยขนลุกเลยนะ <laughs> ขนลุกแล้วพอเข้าไปในห้องใช่ไหมก็หลับไปตอนนี้พอหลับไปสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วจากหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้สึกตัวเลยแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมีแบบมันเหมือนมีกระจกสองหน้าอยู่ปลายเท้ามันมันตื่นขึ้นมาแล้วนะอ่าแพตตี้มันตื่นขึ้นมาก็ไปมองที่กระจกแต่แต่ในมองในกระจกเนี่ยคือหน้าเราไม่ใช่ตัวเราอะ เป็นคนอื่นที่มาอยู่ในในร่างเราแต่เราน่ะไม่สามารถที่จะขัดขืนได้เลยคือเขามาอยู่ในร่างเราแล้วอะคือเรารู้เลยว่าโอ๊ยเขาเข้ามาแบบเหมือนเขาบอกผีสิงเราก็ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่เนี่ยมันแบบเข้ามาอยู่ในร่างเราเรามองไปก็ก็ไม่ใช่ตัวเราตอนนี้ก็แบบ ดิ้นขุกขักขุกขักแล้วแล้วลุกขึ้นมาแบบรู้ตัวหมดนะว่าลุกขึ้นมาอย่างงู้นอย่างนี้ทำอะไรตอนนี้พี่สาวที่นอนอยู่ข้างๆเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเขาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็ถามว่าเขาเรียกชื่อเป็นอะไรเป็นอะไรเราก็ดิ้นสู้เขาใหญ่เลยไม่พูดไม่จาเหมือนกับเป็นคนไม่รู้จักกันอะไม่รู้จักกันกับนรัตก็ไม่รู้จักกันก็แบบนรัตก็ช่วยเลยทำยังไงดิ้นไปดิ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็บุญกุศลหรืออะไรเดี๋ยวจะบุญไม่รู้ มันก็มีความรู้สึกว่ามันอึดอัดจนมากๆจนมันเหมือนกับจะอ้วกออกมาแล้วก็ถุยถุยสองครั้งแรงๆอ่ะแล้วแล้วมันก็รู้สึกตัวขึ้นมา ก็ถึงรู้สึกตัวว่าเออกลับมาเป็นตัวเรา นั่นแหละก็แปลกใจอยู่ทุกวันนี้ว่าเออไอเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันมันเรื่องจริงไหมแล้วแล้ววิญญาณที่ที่เขาอ่ะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาเนี่ยจะกลับมาแล้วก็มามีมีเกี่ยวพันแล้วก็ตามเรามาแบบที่เราสงสัยอยู่หรือไม่เนี่ยฮะน่ากลัวมากนะคะนี่อันนี้เรื่องนึงที่แบบยังฝังใจจนทุกวันนี้แต่เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเคยเจอกับตัวเองนี่แหละค่ะน่ากลัวมากๆสำหรับตัวเองนะ